ลงไป ลงไปเลยพี่น้อง เบิ่งบ่เบิ่งกะซ่าง ลงไปเลย พวกครูเพิ่นบอกว่า เบิ่งบ่เบิ่งกะซ่าง เพิ่นกะสิมีผู้เบิ่งเฮาอยู่หั่นล่ะเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ยายอรพามาเบิ่งบรรยากาศดีๆ พี่น้อง ต้นไม้ร่มรื่น ส่งไป ส่งไป ส่งงานดีกว่าไม่ส่งนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เพื่อนๆ ทุกคน พามาชมวิวนอกบ้าน ชมวิวนะคะ ชมวิวนอกบ้านเนาะ อยู่แต่ในบ้านหลายกะ บรรยากาศเดิมๆ อันนี้พามาชมบรรยากาศกกไม้ กกไม้ กกไหล กกไม้เด้อพี่น้อง บ่แม่นกกไหล กกไม้นะคะ เพื่อนๆ จ๋า พามาดูลมชมวิวข้างนอก บางเทื่อก็สิมืดอยู่ดอก ทำไป ถ้าใครไม่ทำงานไม่ส่ง เฮาก็สิบ่ได้ยอดวิวเด้พี่น้อง บ่ได้ยอด ขึ้นเทื่อละเซน เทื่อละเซน บางคนเขาคลิปเดียวเขาได้เป็น 20 30 เหรียญ เฮาบ่ต้องเอา 1,000 เหรียญดอก 100 เหรียญดอก เฮาเอาเทื่อละเซน ก็อยากบอกพี่ AI ดอกเนาะ ก็จะให้ลำเอียงหลาย ยายอรลาวก็ขึ้นเทื่อละนิด เทื่อละนิด เทื่อละเซน สองมื้อขึ้นเซนหนึ่งก็มีพี่น้อง งานส่งดูดู แต่ว่าเป็นหยังยังเป็นจั่งซั้น หรือว่าเฮา อันนี้คนชมก็บ่มีปานใด คือแม่นเพิ่นปิดกั้นการมองเห็น เปิดแหน่เด้อจ้า พี่ AI เปิดกั้น อย่าปิดกั้นการมองเห็นยายอรหลาย เปิดการมองเห็นแหน่จ้า เปิดการมองเห็นหน่อยนะคะ พี่ AI พี่มาร์ค อย่างยายอรอยากบอกพี่ดอกว่า อย่าปิดกั้นการมองเห็นหลาย เดี๋ยวนี้มือกล้องยายอรก็เป็นหูกงองๆ แงกๆ สั่นงองๆ แงกๆ พี่น้อง มือกล้องบ่มี มือกล้องจำเป็น หมู่ตัวข่อยบ่ได้เงิน ตัวข่อยเลยบ่มีมือกล้อง แม่นบ่ คันผู้ใดเพิ่นผ่านแล้ว เพิ่นได้เงินแล้ว เพิ่นก็มีมือกล้องร่วมใจ ดีดีเด้พี่น้อง แต่สิว่าบ่เป็นนำเงินเด้อ แม่นบ่ ผู้ใดบ่ทันได้เหรียญนี่ มือกล้องก็บ่อยากเสถียรปานใด <laughs> บ่อยากร่วมมือ แม่นบ่พี่น้อง แม่น เขามีแต่ว่าเฮาเป็นบ้านั่นล่ะ แล้วก็ฝากบอกพี่ AI ด้วยนะคะ เจ้าจะลำเอียงหลาย <laughs> ตรวจสอบตู้ข่อยให้เห็นแหน่ จะว่าสิเฮ็ดผิดกฎหยังเนาะ แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ พามาดมชมวิวเนี่ย อยู่แต่ในบ้านแล้วก็สิว่าอยู่แต่สถานที่เก่า แล้วเราเลยออกมาชมวิว ชมวิวทิวทัศน์นะคะ ออกมานอกบ้าน นอกบ้าน สวัสดีเพื่อนๆ นะคะ ชาวเฟซบุ๊กจ้า ขอให้ปังๆ สุคนสุคนนั่นล่ะ ผู้ใดยายอ่อนยามบ้านบ่ทันฮอดก็เตรียมตัวนี่สิไปยามเพื่อนอยู่ ขอบคุณค่ะ